สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่สองมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มื้อนี้วันดี ได้เอาขี้มาใส่แปลงหญ้านะครับ ใส่งานละสี่กระสอบห้ากระสอบนะครับ แบ่งกันใส่มีขี้งัวอยู่สิบเก้าสอบนะครับ มีแปลงที่ใส่อยู่สี่แปลง ก็เหลือเทแล้วก็ย้ายนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมแบก แบกมาวางเป็นจุดเป็นจุดไปแล้วหญ้าหลังจากที่เรามาสูบน้ำใส่ ตอนนี้มันก็แห้งแล้วนะครับ แห้งแล้วผมก็เลยเอาขี้งัวมาใส่ ขี้งัวมาใส่แล้วก็สูบน้ำใส่บัดนี้ คาดว่าเดือนมีนาคมสิมีหญ้าให้งัวกินอยู่ แต่ตอนนี้ก็มีอยู่นะครับ เพราะว่าอีกแปลงหนึ่งยังจงไว้ถ้าตัดอยู่ แปลงหมู่นี้ก็สิใหญ่ยาวพอดี นี่ไม้ยราบครับ ไม้ยราบกำลังเป็นต้นอ่อน มีดอกแล้ว แต่ว่าต้นบ่ยาวนะครับ แต่ว่าหังมีดอก มันยามหนาวตี้ แต่หญ้าเฮาก็ออกดอกออกนั่นนะครับ น้ำน้ำยามหนาว นี่นะครับ ผมก็ย้ายไปจังซี่ล่ะหญ้าก็เป็นกอดีนะครับ หญ้าก็เป็นกอ ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่กอนี่เลยนะครับ กอเป็นกอมีเถาเลื่อยนำพอดีครับได้หยุดยาวช่วงเทศกาลนะครับ ได้ถือโอกาส เอาขี้งัวมาบำรุง เพราะว่าตอนปลูกบ่ได้ใส่ขี้งัวรองพื้นนะครับ มาไถปลูกเลย แต่ว่าไถไปแล้วล่ะ แล้วก็มาปั่นปลูกเลย มันก็เลยบ่มีสารอินทรีย์วัตถุในดินปานใดนะครับ ก็ได้ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดไปรอบนึงนะครับ สองกระสอบ สี่แปลงสี่งานนี่สองกระสอบนะครับ สอบละห้าสิบโล ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการครับ แชร์กัน กับเพื่อนสมาชิกนะครับ นี่นะครับ เถา เถาเลื่อยเขา แปลงนี้ เถาเลื่อยของเขา นะครับ หญ้าสีบ่ยาวนะครับ แต่ว่าเถาเลื่อยหลาย นี่ครับหญ้า ก็ถือว่าหนาอยู่ ในตอนต่อต่อไปก็คงสิเต็มพื้นที่นะครับหญ้าแพงโกล่าเฮา บางคนก็มี ขี้ไก่ใส่ขี้ไก่ มีขี้งัวใส่ขี้งัวนะครับ มีขี้หมูใส่ขี้หมูนะครับ แต่ว่าน้ำขี้หมูนี่ดีครับ แต่ว่า มันสิถิ่มกลิ่นไว้นะครับ กลิ่นมันสิ คงทนกว่า เรื่องงามนี่งามอยู่นะครับ น้ำขี้หมู งาม งามทนเห็นผลไวนะครับ ใส่มือนี่เขียวขึ้นทันทีเลย สำหรับน้ำขี้หมูนะครับ ผู้ใดมี อิหยังก็ใส่อันนั้นละ ปรับปรุง ทันทีเขาสิใส่แต่เคมีหลายมันดินเขาสิเสื่อมนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันแพงนำ สอบละเท่าใดบ่นี่ เดี๋ยวนี้พันกว่าบาทแล้ว ยูเรียก็เลย สอบมื้อนี้ว่ามันซื้อปุ๋ยนะครับ ซื้อสอบมาใส่เขา มันใส่เขาแล้วแล้วก็แล้วมาให้ขี้แบบนี้ นี่ครับ ตั้งแต่พัดปลูกหญ้ามาแปลงนี้นี่ ผมใส่ปุ๋ยสามเทื่อครับ เดือนแรกนี่อายุหนึ่งเดือนนี่ผมเอาสิบหกแปดแปดนี่แหละ ตารถอีแตนนี่แหละ มาอ้อยมัน ให้มันแตกกอ สิบหกแปดแปด พอตอนมันยาวมีน้ำ ผมเอายูเรียมาใส่แบบนี้ มาสูบน้ำใส่ไอเสียที่สอง ใส่ยูเรียอีก งานละหนึ่งกิโลนะครับ โอ้ อันนี้เฮ้ยนี่มันห้อย อันนี้ห้อยหนูแท้ๆครับนี่ ห้อยหนูหรือห้อยหมานี่ โกนใหญ่แท้ เอามาสูบน้ำใส่นะครับ ก็บ่เป็นหยัง เอาสูบน้ำใส่มือนี้อีก มื้อนี้อยู่ข้างกันแท้นะครับ บ่ได้ตัดไป ก็เป็นหญ้าแก่ไป แต่ว่าเขาก็มีเถาเลื่อย คุ้มพื้นที่ อันไหนที่เขาตัดนะครับ อันไหนที่เขาได้ตัดแล้วมันได้น้ำนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นสีเลย มันจะ มันจะเป็นกอแล้วก็มันก็จะมีเถาเลื่อยขึ้นมาเลยนะครับ กอนี่นี่มีสามเถาแล้วนะครับ นี่ เถาเลื่อยที่เป็นสี่นะครับ เถาเลื่อยของหญ้า นั่นก็จะเลื่อยคุ้มพื้นที่ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตทำงานต่อ ฝากพ่อแม่พี่น้องซ้ำนี่สุขุสุขคนนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องการบริหารจัดการแปลงหญ้านะครับ เฮ็ดจั่งใดเราสิมีหญ้าให้งัวกิน ม่มปีตลอดปีนะครับ เราก็ต้องปลูกหญ้า แล้วก็มีแหล่งน้ำมีการบริหารจัดการที่ดี เราก็สิบ่อึดหญ้านะครับงัวเราก็สิ มีหญ้ากิน แปลงนี้นี่ บ่ได้สูบน้ำใส่นะครับ น้ำบ่ฮอด แห้งสนิทนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าโอเคใส่ฝุ่นแล้วก็ใส่ขี้งัวแล้ว ก็สิสูบน้ำใส่เพิ่นนะครับ โอเคครับ